สวัสดีครับพบกับพี่โจ้นักวิเคราะห์กลุ่มอสังหาครับก็วันนี้อยากให้พี่โจ้ลองอัปเดต 2 ประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือตัว Land House นะครับที่เรามีการออกบทวิเคราะห์ด้วยนะก็อีกประเด็นหนึ่งที่มีคนถามเข้ามานะครับก็คือเรื่องที่ว่าตัวแสนสิริเนี่ยนะครับหลังจากที่เป็นเจ้าที่ออกมาส่งสัญญาณนะครับล่าสุดก็เห็นมีการเริ่มปลดพนักงานแล้วเนี่ยนะครับจะรู้ว่าภาพตรงนี้มันจะลามไปบริษัทอื่นไหมหรือว่าอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นเพียงแค่แสนสิรินะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเราเริ่มจาก
อ๋อครับ ครับ
Land House ก่อนครับพี่โจ
ได้ครับก็ <coughs> Land House นะครับวันนี้มี 2 ประเด็นประเด็นที่ 1 ก็คือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราก็ ไป survey โครงการของเขา 4 โครงการบริเวณบางนา
ครับ อืม
ศรีนครินทร์
อืม
จริงๆสถานการณ์ตลาดไม่ได้ดีมากเราก็พยายามไปหาเอ๊ะทำไม
ครับ อืม
Land and House ในบริเวณตรงนั้นขายดีมาก
อ๋อ
คือเปิดมาก็คนก็ไปต่อคิวกัน
ครับ
แล้วก็ยอดขายก็พุ่งกระฉูดในทุกๆโครงการนะครับก็เลยเอ๊ะเซอร์ไพรส์ภาพรวมมันไม่ค่อยดีทำไม
อืม
Land ถึงดีอยากจะไป get idea นะครับซึ่งก็
อืม
ไปทั้ง 4 โครงการตั้งแต่ segment ล่างจนถึง segment บนนะครับ
ครับ อืม
ก็พบ ว่ามันมี 2 เรื่อง
อืม
หลักๆที่เป็นตัว drive เรื่องที่ 1 ก็คือในเรื่องของตัว location
ครับ
ซึ่งมันชัดเจนมาสักระยะเวลาหนึ่งละว่าบริเวณบางนาศรีนครินทร์เนี่ยเป็น
อืม อืม
ประตูสู่ภาคตะวันออก
อืม
แล้วก็ความเจริญการพัฒนาเมือง infrastructure ต่างๆเนี่ยก็ไปมุ่งไปทางนั้นเราจะเห็น EEC
อืม อืมผมก็อยู่ตรงนั้นนะ
เอาเหรอ
<laughs>
โอเคอยู่มานานแล้วใช่ไหม
บ้านผมก็อยู่มาสักพักแล้วครับอยู่มาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแล้ว
เพราะฉะนั้น infrastructure เนี่ยมันก็คือจะไปทางนั้นหมดคนก็จะแห่กันไปนะครับมีทั้งสนามบิน
ครับ อืม
นะครับมีมอเตอร์เวย์มีเมกะบางนาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเมกะบางนาเนี่ยตอนนี้มันเขาพยายามทำเป็น
อืม ครับ
regional mall
อืม
แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็น magnet อันใหญ่ที่อยู่ตรงบางนาที่ดึงดูดคนเข้าไปได้คนเยอะตลอดเวลานะครับ
ครับ อืม ครับ
มีไอเกียมีเซ็นทรัลมีอะไรเข้าไปแล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ล้อมรอบเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีตลาด number one ซึ่งก็เป็นตลาด local เป็นร้อยไร่เลยนะขนาดใหญ่มากเพราะมันเป็นบริเวณที่ชุมชนที่อยู่อาศัยได้ดีก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยคนอยู่เยอะแล้วก็มีโอกาสในการที่จะสร้างยอดขายดี
อืม ครับ ครับผม
เรื่องที่ 2 ก็คือในเรื่องของ product
อืม
นะครับจริงๆ location ดีละนะครับ ตัว Land ก็มี strategy ในการที่จะพัฒนาโครงการทำ product ที่มีการปรับ product ให้เข้ากับความต้องการของผู้ซื้อ
อืม
ใหม่ๆ แบบบ้านนี่คือเป็นแบบใหม่ล้วนๆเป็น modern นะครับถ้าไปดูที่นันทวัน
ใช่ นี่เราโปรโมทให้เขาเลย <laughs>
พระรามเก้าเราโปรโมทให้ฟรีเลยนะครับเป็นรูปบ้านหน้าตาที่
โปรโมทให้เลย สวยอ่ะ
สวยนะครับ modern นะครับแล้วก็จริงๆแต่ว่าจริงๆก็เป็นเฉพาะกลุ่มนะมันไม่ใช่ทุกคนจะชอบแบบนี้
อืม ครับ อืม
แต่แลนก็สามารถจับคนที่ชอบแบบนี้เข้ามาอยู่ในบริเวณของเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นไม่ได้มีคู่แข่งเยอะนะครับคนอื่นถูกกว่านี้นิดหน่อยเขาเป็นแพงสุดเพราะฉะนั้นคนที่ครีมก็ซื้อเขานะครับโครงการอื่นอย่างอินดี้บางนาก็เป็นทาวน์เฮาส์ที่ให้พื้นที่ใช้สอยได้ดีข้างในตกแต่งเหมือนคอนโด
ครับ อืม อืม ครับผม อืม ครับ
นะครับก็จะดึงดูดคนรุ่นใหม่
อืม
ที่เคยชินกับการใช้ชีวิตแบบคอนโดเข้าไปได้ตรงนี้ก็คือโซเอาภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน
ครับ
เปิดมาต้นปีตอนนี้ขายหมดแล้ว
อืม ครับ
ก็เซอร์ไพรส์ทั้งเราแล้วก็แลนด์
ครับ
แล้วก็ในส่วนของบีเบ้บางนาเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วก็จับกลุ่ม
อืม
niche เหมือนกัน
อืม
ก็ทำยอดขายไป 70%ภายในเวลาประมาณสักเกือบเกือบปีหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็แบรนด์ใหม่ที่เราอยากจะเข้าไปดูก็คือตัวอัญญาซึ่งเป็นบ้านแฝด
อืม อืม
ของเขานะครับก็เพิ่งเปิดมาสักสิงหา
อืม
กันยาเดือนเสร็จขายไปแล้ว 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมอันนี้
ซึ่ง ใช่ครับอันนี้
อา
เป็น sales office นะครับจริงๆใน
ครับ
report เราก็จะมีตัวรูปและบ้าน
อา ครบเลยแหละ
มีครบเลยแล้วก็
ครับ
interior ต่างๆนะครับ
ใช่
อันนี้สำนักงานขายก็จะเป็น French style นะครับซึ่งเหมือนกับว่า เข้าไปก็จะเหมือนเป็นฟาร์มเป็นอะไรเขามีกิมมิคในการที่จะขายแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆที่
อืม
introduce เข้ามาในตลาดนะครับและด้วย
ครับ
location ที่ดีเนี่ยก็เลยทำให้ยอดขายมันมาแม้ว่าราคาเขาถ้าไปดูเนี่ยมันจะแพง
อืม อืม
กว่าคู่แข่งในบริเวณเดียวกันมันก็เลยทำให้มันไม่มีปัญหาเรื่อง rejection rate
ครับ
เพราะว่าคนที่ซื้อก็คือเป็นคนที่มีกำลังซื้ออยู่พอสมควรแล้วนะครับ
อืม
และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ากลยุทธ์ของเขาคือเขาซื้อที่ดินแปลงใหญ่มากถ้าไปดูหลังเมกะบางนาเนี่ยใครขับเข้าไปก็จะเห็นว่าป้ายชื่อโครงการแลนด์เฮาส์เนี่ยเต็มเลยนะครับเขาซื้อหลายร้อยไร่แล้วก็ทยอยแบ่งเป็นโครงการโครงการแล้วก็กินยาว
ครับ อืม ครับ อืม อืม
หมายความว่า ถ้าโครงการใหม่ที่เปิดปีหน้าต้นทุนที่ดินยังเป็นต้นทุนเก่าอยู่แต่ราคาเป็นราคาที่ควรจะเป็นราคาใหม่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
margin มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็เป็นธีมที่หลายๆ developer เนี่ยพยายามทำแต่ว่าแลนด์เนี่ยทำให้เห็นเป็นรูปธรรม
อืม
ได้ชัดเจนกว่าใน
เจ้าใหญ่
ณปัจจุบันนี้นะครับก็ดูดีอะครับ
ครับ โอเคอ่ะแล้วอย่างนี้ ในฝั่งของ earnings ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับพี่โจมองยังไงครับไตรมาส3ไตรมาส4นี้
ครับ ครับจริงๆก็เคยคุยหลายรอบแล้วว่ายังไงไตรมาส3ไตรมาส4เราคิดว่า
อืม
earning เนี่ยน่าจะ rebound ขึ้น
อืม
เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับอย่างน้อยอ่ะไม่ได้ดูอะไรบ้านนี่ก็ดูยอดขายดูโอเคแล้ว
ถูกต้อง
นะครับ ตัว top line จริง Q2 ของแลนเนี่ยจากบ้านเนี่ยสูง
ครับ อืม
ไตรมาสนี้อาจจะย่อลงมาหน่อยแต่ว่าจะมีเรื่อง
อืม
Home Pro ที่ไตรมาสที่แล้วมีปิดไปนะครับไตรมาสนี้กลับมาเปิดเต็มนะครับเราคิดว่ากำไรของ
ครับ อืม
Home Pro น่าจะ improve ขึ้นเยอะก็จะเป็นตัวช่วยอีกอันหนึ่งที่อาจจะทำให้กำไรไตรมาส3ของแลนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กๆ
อา ครับ
แต่ว่าไตรมาส4เนี่ยด้วยทุกอย่างมันกลับมาสู่ระดับปกติหมดก็คงจะทำเป็นจุดสูงสุดของปีแล้วก็จะมีเรื่อง gain จากการขาย
อา
asset เข้า REIT ไม่ใช่โทษทีขอโทษทีเป็นการขาย asset ในอเมริกานะครับให้กับ third party ที่ณจุดนี้เขาก็ยังคิดว่าน่าจะทำสำเร็จได้ภายในปีนี้ก็จะเป็นตัวเสริม
ครับ อืม
ทำให้กำไรมันเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ โอเคแล้ว recommendation ตัวนี้เราทำยังไงครับพี่โจ
ครับจริงๆในมุมของ valuation เนี่ยเราใช้ sum of the part ในการที่จะประเมิน
อืม
รายละเอียดอยู่ใน report นะครับ report เก่าๆก็จะมี break มาให้หมดเลยว่า
อา ใช่มีแบ่งหมดเลยว่าเท่าไรมูลค่าเท่าไร
ใช่ใครมาจากไหนยังไงเท่าไหร่มาคือทุกวันนี้แค่ Home Pro อย่างเดียวก็4บาทแล้วครับ
อืม
คือ target price ของเราของ Land House อยู่ที่9บาท
อืม
60นะครับจริงๆใน value ของ Land เนี่ยมันมีหลายส่วนมากแล้วมันก็ดูค่อนข้างเยอะถ้าเราใช้
ใช่ อืม
fair จริงๆของมันเนี่ยมันก็ออกมา9บาท60 ราคาตลาดที่7บาทเนี่ยเราคิดว่ามัน
ครับ อืม
under value อยู่
อืม
ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับในส่วนของตัว earnings outlook
ครับ
นะครับที่เมื่อกี้เราบอกว่าน่าจะมี improvement ขึ้น
อืม
แล้วก็มีเรื่องของตัว dividend ซึ่งปัจจุบันนี้
ใช่
dividend ที่เราทำเนี่ย
6% น่ะอืม
5.6% เนี่ย ไม่ได้รวม gain จากการขาย asset ใน Q4 เข้าไปคือถ้าเกิดขึ้นไปเราก็คิดว่า
อ๋อ ครับ
dividend yield ก็ควรจะอยู่ระดับประมาณสัก 6%แหละ
อืม
ขึ้นไปได้นะครับ ปีหน้า 7%ปีถัดไป 8%ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
ครับ
resilient แล้วก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดี
ใช่ ใช่
นะครับ
แล้วผมแชร์อย่างนี้แล้วกันในฝั่งของนี่คือฝั่งของปัจจัยพื้นฐานในฝั่งของกลยุทธ์เนี่ยผมว่าช่วงนี้ในแง่ของเราเห็นหน้าหุ้นของการ rotate ต่างชาติเนี่ยนะครับน้ำมันโดนขาย tech โดนขายเนี่ยถ้านับบ้านเราเนี่ยผมว่าธีมนึงที่เราจะเริ่มเห็นแล้วเนี่ยคือออกจากธีมเรื่องของ Story Play เนี่ยเข้ามาสู่ Fundamental ละเพราะว่าอย่าลืมว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการรายงานผลประกอบการรวมถึงการ preview งบไตรมาส3ด้วยซึ่งตอนนี้เราเล่นแบบ story ค่อนข้างเยอะหลายๆตัวเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่า
ครับ
story มันจะเริ่มแบบชะลอแล้ว
ครับ
เราจะเริ่มดูแล้วเฮ้ยนักวิเคราะห์เนี่ยเขา preview ยังไงนะครับว่าเฮ้ย หุ้นตัวนี้ปรากฏไม่ใช่ว่ะรู้สึกว่าเฮ้ย earning ไม่มาตามว่ะว่าไตรมาส3จะฟื้นเมื่อเทียบกับไตรมาส2อย่างมีนัยยะ
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราพยายามจะทำแบบเป็นธีมหลักเหมือนที่เราเคยทำในช่วงไตรมาส2นะครับว่า earning ตัวไหน new high ถ้าใครจำมันได้มีชัยโยมี
อ๋อ
JMT มี PIMA มี MTC นะครับแต่เดี๋ยวไตรมาส3เราจะทำให้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือเป็นการเปิดทางกันว่าหน้าหุ้นตอนนี้ผมว่ามันจะเริ่มเล่นแล้วมารอดูแล้วว่า earning ไตรมาส3จะเป็นยังไงที่สำคัญเลยคือกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรหลายๆตัวเนี่ยนะครับจะเลาะแล้วก็ทุกคนจะไปดูแล้วว่าเฮ้ยสุดท้าย stock loss เพราะว่าราคาน้ำมันจะ mark ในสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนี้สำคัญหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ทุกคนแบบเฮ้ย wait and see ก่อนดีกว่าการเมืองก็ยังไม่นิ่งก็เลยเลือกที่จะ wait and see ไปอันนี้ผมแชร์ให้ฟ้าไปฟังกันนะครับอ่ะกลุ่มอสังหาต่อเนื่องครับพี่โจเริ่มปลดพนักงานแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าแสนสิริเริ่มส่งสองสัญญาณลบแล้วคนกังวลว่ามันจะเริ่มส่งมาที่ตัวอื่นๆด้วยหรือเปล่าครับพี่โจ
อ๋อครับ ครับ จริงๆหลังๆคุณเศรษฐาค่อนข้าง active ในแง่ของการให้ข้อมูลซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันรอบก่อนว่าตลาดฟังเธอ
อ่า อืม
นะครับเพราะเธอก็เป็นรายใหญ่แล้วเวลาทำอะไร
เป็น top เลย
ก็เป็น Talk of the Town
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางฟังข่าวที่ออกมาดูเหมือนในตอนแรกที่บอกปลด600คนเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกต้อง 100% คุณเศรษฐาก็เลยรีบออกมาแก้
อืม ครับ อืม
ว่าจริงๆมันหลักประมาณ 5% เองทั้งหมดก็ไม่น่าจะเกิน100คนอะไรทำนองนี้
อืม ครับ
ก็เป็นการปรับ ในภาพของตัวบริษัทเองเป็นหลักแต่ละบริษัทมี
อืม
fat ที่ไม่เท่ากัน
อ่าถูก
แต่ละบริษัทอยู่ใน stage ของการเขาเรียกอะไรเอ่ยปรับลดต้นทุนบางอย่างที่ไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่าง Q House เนี่ย
อืม
กำไรที่เขาเติบโตขึ้นมาได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ
ครับ
top line เขาไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะอาจจะเป็นในมุมลดลงด้วยแต่ว่าเขาเป็นการลดต้นทุนภายใน
อ๋อ อืมเป็นกลยุทธ์ของเขาแหละ
ปรับลดพนักงานไม่ใช่พนักงานโทษทีปรับลดการใช้จ่ายต่างๆลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม อืม
cap ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นได้แม้ว่า top line จะไม่เพิ่มเพราะมาถึงปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้ข่าว
ครับ
Q House ในการ
อืม
ทำอะไรเรื่องพวกนี้ขณะที่แสนสิริเนี่ยมีการเปิดโครงการมาเยอะก่อนเนื่องมีคนเข้ามาอยู่ในบริษัทเยอะคราวนี้พอมาถึงใน
อืม อืม ครับ
stage ที่มอง outlook ไปว่ามันไม่น่าจะ
อืม
growth เยอะ คนที่มีอยู่ในบริษัทก็อาจจะเป็น fat ที่อาจจะเกินกับ capacity คล้ายๆกับมี capacity ที่เกินกว่า top line ที่คาดหวังไว้
อืม ใช่
อย่างเช่นถ้าเกิดเราพัฒนาโครงการอยู่100โครงการต้องมี project manager 50 คน
ครับ อืม
คนนึงดู 2 โครงการอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะจริงๆ คนนึงอาจจะดูมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตโครงการการพัฒนามันเหลือแค่ 50 คนที่มีอยู่ก็อาจจะเป็นอะไรที่มันเกินกว่าที่สิ่งที่เขาจะ
ครับ ครับ ครับ
deliver ได้ในระยะสั้น
อืม
เพราะเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดูพนักงานที่มี capacity ที่ไม่ถึงตัว KPI ก็อาจจะมีการปรับลดลงไปตามนั้น
ครับ
ซึ่งหลาย ๆ บริษัท ก็ทำนะครับอนันดาก็ประกาศกร้าวว่าจะมีการลดต้นทุน
อืม
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคน 100%มันอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆพฤกษาเอง
อา ครับ
Origin เอง ก็มีการ adjust ในส่วนของ cost พวกนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับ
ครับผม
stage ของแต่ละบริษัท เราคิดว่ามันเป็น
อืม
fact แหละ
อืม
นะครับที่ industry top line มันอาจจะดูไม่ได้โตเหมือนกับเดิม
ครับ
ที่เคยคาดหวังไว้
อืม
นะครับแล้วเดิมอาจจะคนเหล่านี้100 คน เราอาจจะคาดหวังว่าโปรเจกต์มันอาจจะเพิ่มเป็น 150 ก็แค่นี้เราเตรียมคนไว้ก่อนไงเวลาจะทำอะไรต้องเตรียมไว้ก่อน
อา ครับ
แต่สุดท้ายมันพลิกกลับไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็เลยต้องมีการ
อืม
downsize
ครับ
ในส่วนของตัว personal expense ลงไป เพราะฉะนั้น
อืม
ในมุมของตรงนี้เองก็เป็น fact ที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ บริษัทก็กำลังทำในลักษณะนี้เช่นเดียวกันครับ
โอเคประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ละสรุปก็คือแต่ละธุรกิจเนี่ยก็คืออสังหาเหมือนกันแต่มันอยู่คนละแบบกลยุทธ์ของผู้บริหารคนละ stage กันวันนั้นอาจจะแบบไม่ได้แบบน่ากังวลไปทั้งอุตสาหกรรม
อยู่คนละ stage กันใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่คือบทวิเคราะห์ Land House วันนี้แล้วก็กลุ่มอสังหาวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ